สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลนิสสันนะครับ อยู่ที่สยามนิสสัน TKF เหมือนเดิมนะครับผมเราอยู่กันกับตัว Serena e-POWER นะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องชุดแต่งกันว่า Serena e-POWER เนี่ยชุดแต่งจากศูนย์เนี่ยมีอะไรบ้าง และที่สำคัญเลยก็คือว่าเราได้ เอาไปติดจอกลางนะครับ มาเพิ่ม เดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในตัว Serena e-POWER แล้วนะครับ มีลูกค้าหลายท่านบ้างที่ออกไปเนี่ยแล้วบอกว่าคนนั่งด้านหลังเนี่ยมองจอที่เป็นจอกลางของตัวรถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมองเห็นลำบากนะครับ เวลาดูจะเป็นคุณลูกหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่นั่งด้านหลังทาง TKF เราเลย นำเสนอก็คือว่าเอาไปติดจอกลางที่ตรงที่นั่งแถว 2 เพิ่มขึ้นมานะครับ วันนี้เรามาดูรีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เปิดออกมาดูได้เลยนะครับ จอตัวนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้ว ก็สามารถที่จะเล่นเป็น Android Auto ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้ คนที่นั่งในแถว 2 แถว 3 เนี่ยจะได้รับความเพลิดเพลินเมื่อขับรถทางไกลหรือว่ารถติดนะครับ อยู่ตามท้องถนนนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนที่เรา พิจารณาดูแล้วว่า คุ้มค่ากับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วย คือสามารถที่จะกดได้ในที่หน้าจอเลยนะครับ หรือว่า กดที่รีโมทได้นะครับ สั่งงานที่รีโมทได้ เข้ามาเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เลือกนะครับ ครบครันไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอ YouTube นะครับ หรือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อเอาขึ้นหน้าจอได้นะครับ ถ้าเกิดตัวไหน ลูกค้าใช้เป็น Android Auto นะครับ ก็เชื่อมต่อได้นะครับ และยังมีดาวน์โหลดเพื่อดาวน์โหลดพวกแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix ที่เป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับด้านซีรีส์หรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถโหลดเพิ่มได้ใน ด้านแอปนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ ดูได้นะครับ มี Disney Plus นะครับ มี Spotify Amazon ต่างๆนะครับ โดยที่ดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถกดเพิ่มหรือรับที่ตัวรีโมทได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยได้ความสะดวกสบายแล้วก็ได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมการใช้งานก็ง่ายๆนะครับก็คือว่าเราเชื่อม hotspot จากโทรศัพท์มือถือของเราเชื่อมกับตัวจอของเขานะครับเมื่ออันนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับกับโทรศัพท์ผมเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็กดไม่ว่าจะเป็น YouTube ลองกดฟังเพลงดูก็คือภาพจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับผมตรงนี้ลูกค้าก็จะสามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับ หนังซีรีส์ได้หรือว่าเพลงต่างๆได้นะครับ ตัวจอเนี่ยยังมีเป็นไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นชัดทีนี้ถ้าเกิดตอนกลางวันเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับซึ่งไฟ Ambient Light เนี่ยสามารถกดตั้งค่าเพื่อที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น เรียกว่า option ที่น่าจะมีนะครับในรถ Serena จะเป็น C27 หรือ C28 ก็ควรติดตั้งไว้เพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวที่เป็นชุดแต่งของศูนย์กันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับที่มากับตัวรถบ้างหรือว่าไม่ได้มากับตัวรถเราต้องแต่งเพิ่มนะครับผมเริ่มต้นนะครับก็จะมีนี่เลยบนหัวผมนะครับเป็นตะข่ายนะครับไว้วางสัมภาระด้านบนนะครับเผื่อ ใครที่วางของด้านหลังจนเต็มแล้วยังมีของเบาๆเป็นผ้าห่มเป็นผ้านวมเป็นเอกสารสามารถใส่ด้านบนนี้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวพรมนะครับอันนี้พอดีของเราก็จะมีผ้ายางเข้ารูปให้ด้วยนะครับแต่ว่าที่เป็นตัวของตัวรถเนี่ยจะเป็นพรมเข้ารูปที่เป็นของนิสสันอันนี้ต้องเพิ่มนะครับเพิ่มเงินต่างหากนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวไปดูด้านนอกแล้วก็ด้านหลังกันนะครับว่าชุดแต่งของเขามีอะไรบ้างอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ในตัวรถที่เพิ่มขึ้นมามีลูกค้าถามเยอะนะครับอันนี้ก็คือว่าที่พักขาของสำหรับอาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือคนที่อยากจะนั่งให้สบายขึ้นก็จะมีเป็นที่พักวางเท้านะครับได้ทั้งสองฝั่งสองตำแหน่งนะครับผมต่อไปไปดูด้านนอกกัน ต่อมาชุดแต่งด้านนอกก็จะมีตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับทั้ง4ชิ้นนะครับแล้วก็โอ้ตัวนี้ก็จะสวยนะครับมีลูกค้าแต่งไปเยอะเหมือนกันก็คือไฟเลี้ยวจะเป็นแบบไฟเลี้ยวต่อเนื่องนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังจะมี อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นชั้นวางของนะครับตัวนี้จะรับน้ำหนักได้สูงสุด5กิโลนะครับเผื่อว่าลูกค้าใช้เหมือนเป็นแบบคล้ายๆแบ่งชั้นมีด้านล่างแล้วก็มีด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการใส่กระเป๋าใหญ่ๆก็สามารถดึงออกได้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็ยังมีทรังที่เป็นที่ใส่ของด้านล่างนะครับ ซึ่งปกติมันจะโล่งๆนะครับก็จะมีเป็นตัวทรังตัวนี้นะครับใส่ของนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีตัว scuff plate ตัวแปะด้วยนะครับ ทั้งด้านในแล้วก็ตัวด้านนอกที่ฝากระโปรงด้านนอกนะครับผมก็สามารถที่จะสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ เรียกว่าตัวเซน่าของเราเนี่ยมีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกแต่งว่าจะแบบรอหรือแบบช่วยในการ เพิ่มความสะดวกสบายหรือการจัดเก็บของนะครับ มีทั้งหลายรูปแบบนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้เรามาดูกันแล้วกับตัวของแต่งเพิ่มเติมของ Serena e-POWER นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่เป็นชุดแต่งที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นสเกิร์ตหรือเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีเข้ามาแล้ว ผมจะมารีวิวเพิ่มให้อีกนะครับผม สำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามแคมเปญของตัว Serena เอง หรือตัวชุดแต่งก็ทักมาตามเพจได้ หรือว่าทักมาที่ผมที่เบอร์ 0802010199 นะครับ เบอร์ผมบอล TKF ได้เลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดใครชอบนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ